ละครสั้น Sakura School Simulator ตอนรักนี้โควิดชอบตอนที่สามตอนจบค่ะ พากย์เสียงโดยลันจากช่องวันวอง หลังจากที่นางเอกของเราหายจากโรคโควิดแล้ว เฮ้ย วันนี้หายแล้วสินะ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลมาไม่ได้ออกไปดูโลกภายนอกเลย เออขอบคุณคุณพยาบาลสักหน่อยดีกว่า เออขอขอบคุณคุณพยาบาลมากเลยนะคะ ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี เออไม่เป็นไรค่ะสำหรับคนไข้ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้ว อืม นั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ แล้ววันหน้าถ้าป่วยมาโรงพยาบาลที่นี่นะคะ โอเคค่ะ กลับก่อนนะคะ เฮ้ย อืม หลังจากที่ฉันมา ฉันคิดถึงคุณหมอมากเลย คุณหมอเขาจะรู้ไหมนะ ว่าฉันน่ะชอบเขา คนไข้คนนั้นจะรู้ไหมนะ ว่าฉันชอบเขา หมอจนๆอย่างฉันคงไม่มีปัญญาขอเขาเป็นแฟนหรอก เฮ้ย ชาตินี้ฉันคงไม่มีแฟน ปี ชาติหน้า ฉันจะมีแฟนและจะรวยให้ได้ ฉันจะขอผู้หญิงสวยๆ วันต่อมา วันนี้ฉันต้องมาขอเธอให้เป็นแฟนให้ได้ วันนี้วันหยุดลางานมา เอ่ม ใครนะคะ เออเอ้าคุณหมอละคะ เออเออ อีอย่าอย่าเข้ามานะคะ อย่าเข้ามานะจะมาทำอะไรฉันหรือเปล่าอ่ะ เออเปล่าครับ เอิมผมแค่เป็นของคุณ นี่ดอกไม้ครับ เออเออ แน่ใจนะคะ ให้ดอกไม้อย่างนี้ เออไม่ได้มาทำอะไรใช่ไหมคะ เออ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 ผมทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ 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 เอาไงดี ฉันขอผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนไม่ได้ ฉันนี่มันห่วยแตก แถมเป็นโจรอีก คุณหมอคะ เดี๋ยวสิคะคุณหมอ คุณหมอคะ อะไรอีกแล้วครับ จะมาซ้ำเติมผมอีกอะไรอีกแล้วครับ อะไรเหรอครับ เอ่มฉันก็ชอบคุณเช่นกันค่ะ เอ่อพอพอพอผม ผมก็ชอบคุณครับ เอ่ม ฮะ เออเออเอ่ม เอ่มเป็นแฟนกับผมนะคะ เออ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 ก็ได้ค่ะ ลุกขึ้นมาก่อนนะ ไม่ต้องห่วง เป็นก็ได้ค่ะ หลังจากแต่งงานได้แค่สามเดือน เราแต่งงานแล้วจะมีลูกเมื่อไหร่เฮ้ยคุณหมอคะเราเพิ่งแต่งงานได้แค่สามเดือนเองนะคะดีๆก่อนสิคะสามปีผ่านไป ไหนๆลูกก็เกิดแล้วเรารักกันตลอดไปนะคะบ๊ายบายค่ะจบแล้วขอให้มีความสุขมากๆนะคะครอบครัวนี้